สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อครับท่านผู้ชมครับ ผมเรียนถามคุณเล็กเพิ่มเติมว่าสไตล์การทำงานของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน วันนี้เนี่ยเราเป็นบุคลิกของคนที่แบบคล่องแคล่ว ปราดเปรียวกระฉับกระเฉง และเราเป็นคนทำ Giffarine เป็นคนทำงานสไตล์ไหนฮะ
ค่ะ ก็ ก็เหมาะกับบุคลิกมั้งคะ คือชอบลุยๆอะนะคะคือชอบลุยๆ
อ่า
ไม่ ไม่กลัวแดดค่ะ ไม่กลัว แต่ว่าถึงจะลุยอย่างเดียวยังไงมันก็จะเหนื่อยมากนะ แต่ไม่ลืมคือการขาดการวางแผน
ครับ
ค่ะ ต้องวางแผนก่อนการทำงานทุกครั้ง
ครับ
ค่ะ ก็คือก่อนนอนก็ต้องคิดแล้วค่ะว่าพรุ่งนี้จะไปตรงไหน จะไปหาใคร
ครับ
ค่ะ หรือจะไปช่วยลูกทีมในกลุ่มไหนตรงไหน
ครับ
ค่ะ ตรงนี้ประเด็นสำคัญต้องวางแผนก่อนนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็
ลุยได้แต่ต้องมีแผน
ใช่
อ่าไม่ใช่ลุยไปข้างหน้าโดยปราศจากแผนอันนี้ไม่ไหวแน่นอนนะ
ค่ะ แล้วก็เน้นในเรื่องของ เอ่อ คือความสายสัมพันธ์ ความสนิทสนม ความคุ้นเคย ความเป็นกันเองค่ะ
ครับ
ความจริงใจสำคัญที่ว่า เอ่อ ผู้มุ่งหวังหรือทีมงานเนี่ยเขามองเราอย่างไร
ครับ
ค่ะ ภาพ ภาพของ ของเราซึ่งเป็นนักธุรกิจเนี่ยสำคัญ ถ้าเขามองเราแบบว่า อุ๊ย พวกนี้มาอีกแล้ว
อ่า
จะมาเอายอดเขาอีกแล้วเนี่ย เขาต้องเสียตังค์อีกแล้วหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
ต้องไปแบบให้เขารู้ว่าเรากำลังจะเอาผลประโยชน์หรือสิ่งดีๆเนี่ยมาสู่เขามาเล่าให้เขาฟัง
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือสไตล์ของเราลุย วางแผนแล้วก็สายสัมพันธ์ไม่งั้นคนเห็นหน้าเราเขาจะคิดว่าเรามาหายอด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นะ แต่จริงๆเรามาหาเขานั่นแหละนะครับ พูดถึงทีมงานของเราเนี่ยมีจำนวนมาก คิดว่าในในการสร้างทีมเนี่ย การที่ทีมจะโตได้ จะเติบโตแข็งแรงได้เนี่ย มันต้องมาจากปัจจัยอะไรบ้างครับ
ค่ะ ทีมจะเติบโตแข็งแรงใช่ไหมคะ ค่ะ ก็แรงบันดาลใจนะคะ ค่ะ
ของคนในทีม
ค่ะ สำคัญมาก คือบรรยากาศ
ครับ แรงบันดาลใจบรรยากาศ
ในทีมงานค่ะ ค่ะ
มันควรจะต้องสร้างยังไงบรรยากาศ
สำคัญ ค่ะ การสร้างแรงบันดาลใจอะค่ะ ค่ะ ก็ต้อง ต้องให้เขามาดูที่เป้าหมายชีวิตของเขาอะค่ะ
ครับ
คือคนเราเนี่ย คือการที่จะมีแรงบันดาลใจต้องดูว่าเป้าหมายชีวิตเขาเนี่ยเขาต้องการอะไรเมื่อเขาเข้ามาใน Giffarine อาจจะตอกย้ำตรงเรื่องของเป้าหมายชีวิตสิ่งที่เขาต้องการค่ะ
ครับ
เอาแรงบันดาลใจ
เพราะฉะนั้นในทีมเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เจอกัน
ค่ะ
เราก็จะพยายามตอกย้ำสิ่งที่เขาต้องการไว้บรรยากาศมันก็จะเกิด
ตอกย้ำสิ่งที่เขาต้องการ ตอกค่ะ ตอกย้ำฝัน
มีกิจกรรมไหนที่ช่วยสร้างบรรยากาศให้มีความคึกคักและมีพลังบ้างไหมฮะ
ค่ะก็มีค่ะ ก็จะสามเดือนครั้งจะไปแคมป์ปลุกพลังชีวิตที่เพชรบุรี
ครับ
ซึ่งแคมป์เนี่ยจะสอนในเรื่องของแนวคิดของชีวิต
ครับ
ค่ะ เมื่อแนวคิดชีวิตถูกต้องนะคะ เอ่อ การแนวคิดการทำงานของเขาก็จะถูกต้องด้วย
ครับ
ค่ะ ดังนั้นการทำงานก็จะง่าย จะ จะมีการโค้ช โค้ชทีมง่ายขึ้นนะคะค่ะ
ครับ
ความคิดไปในไปในแนวเดียวกันได้ค่ะ
นั่นคือในแง่ของ ของทีมว่าเขาก็จะได้เจอคนอื่นด้วยนะ
ค่ะ
มีความหลากหลาย ทีนี้นักธุรกิจ Giffarine นะครับ ถ้าพูดถึงคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ย ในความคิดของคุณเล็กนักธุรกิจมืออาชีพเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนฮะ
ความเป็นมืออาชีพเหรอคะถ้าในธุรกิจเนี่ยคือ
ในความคิดของเรา โอ้อย่างนี้แหละอาจารย์เขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพ
ค่ะ อ๋อค่ะความมืออาชีพก็ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเก่งนะคะค่ะแต่เกิดจากการเข้าใจเข้าใจในเนื้องานมากกว่าค่ะว่างานของเราเป็นงานแบบไหนนะคะแล้วเข้าใจตัวเราเองว่าเราเป็นคนแบบไหนล่ะนะคะเราต้องปรับตัวเนี่ยให้เข้ากับงาน
ครับ อืม ครับ
ค่ะแล้วก็เกิดจากความชำนาญการทำซ้ำ
อืม
ค่ะการทำซ้ำแล้วก็การที่เราจะเป็นมืออาชีพถ้าเราเจอปัญหาเนี่ยปัญหาก็สามารถให้ประสบการณ์เราได้ประสบการณ์ที่ซ้ำๆประสบการณ์จากเนื้องานเนี่ยเพิ่มความเป็นมืออาชีพให้กับเราได้
ครับ อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์บวกหรือประสบการณ์ด้านลบเนี่ยถ้าเรารู้จักมองให้เป็นนะ
ใช่
มองให้ทะลุทุกอย่างก็เป็นครู
ค่ะ
แล้วก็สร้างความเป็นมืออาชีพได้
ใช่ค่ะ
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือชื่อคล้ายๆรายการของเราเนี่ย ตัว inspiration หรือแรงบันดาลใจเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมีทุกคน
ค่ะ
วันนี้คุณเล็กมองว่าตัวเองเนี่ยแรงบันดาลใจที่ทำให้ทุกๆวันตื่นขึ้นมา แล้วมีพลังในการทำงาน อะไรคือแรงบันดาลใจตรงนั้นของตัวคุณเล็ก
ค่ะ ก็แน่นอนค่ะคือภาระที่ต้องมี
อืม
ครอบครัว
ครับ
นะคะแล้วก็หนี้สินอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ก็ปลุกเราตื่นนอนแต่เช้าทุกวันไม่เคยตื่นสายเลยเมื่อนึกถึงภาระภารกิจที่เราต้องทำโดยเฉพาะหน้าที่ด้วยค่ะหน้าที่ที่มีต่อธุรกิจคือต่อองค์กร
ครับ อืม ครับ อืม
ต่อทีมงานของเราตรงนี้เป็นเป็นการปลุกให้เรามีแรงบันดาลใจอย่างต่อเนื่องคือแรงบันดาลใจจะมีสองอย่างนะคะอาจารย์จากภายนอกและภายในถ้าจากภายนอกเนี่ยเราก็จะไปอยู่ในกระแสคือเข้าไปประชุมสัมมนาต่างๆก็สามารถปลุกเร้าแรงบันดาลใจได้ฟังผู้ที่ประสบการณ์สำเร็จเขา
ครับ ครับ อืม
motivate ค่ะอย่างนี้ก็ช่วยได้นะคะแต่มันมันไม่ใช่แรงบันดาลใจที่ถาวรค่ะแรงบันดาลใจที่ถาวรต้องมาจากภายในตัวเราเราต้องสามารถปลุกตัวเราได้โดยที่ไม่ต้องไปรอใคร motivate
ครับ
นะคะ
พูดถึงถ้าหมดล่ะ
ค่ะ
เออมันไปหาเติมได้ที่ไหนแรงบันดาลใจ
ก็ต้องต้องต้องมองที่ที่เป้าหมายชีวิตเรานั่นแหละสมมติเรามีคนที่เรารักไว้ละคะค่ะแล้วเราต้องการให้คนที่เรารักเนี่ยเขาได้หรือมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็จะเมื่อนึกถึงตรงนั้นไปหาไปหาแรงบันดาลใจของเราบ่อยๆเป็นพ่อเป็นแม่อย่างของฉันก็จะของของดิฉันก็จะมีหลานมีหลานซึ่งเป็นแรงบันดาลใจมีน้องนะคะซึ่งเขายังลำบากและต้องการความช่วยเหลือจากเราไปหาเขาบ่อยๆนะคะพยายามนึกถึงเขาทุกวันนะคะแล้วเอ้ยเราต้องมีเป้าหมายด้วยว่าในระยะเวลากี่ปีเราเราถึงจะทำทำฝันเติมเต็มฝันให้กับคนเหล่านั้นได้ค่ะก็จะเป็น
ครับ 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 มันดูดูเหมือนเราต้องแสวงหาเหมือนกัน
ค่ะ
นะจริงๆมันไม่ยากมันก็อยู่รอบๆตัวเรานั่นแหละนะครับ
ใช่
มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องต้องเดินต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
พูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายบ้าง ส่วนตัวคิดว่าคนทุกคนก็ก็พูดคำนี้เหมือนกันนะ เรื่องเป้าหมาย มีเทคนิคในการตั้งเป้าหมายไหมฮะว่าโอ้ถ้าจะตั้งเป้าหมายไม่ใช่ไม่ใช่ว่านึกอะไรได้ก็ตั้งไปเรื่อยเปื่อยนะมันมันต้อง ทำยังไง
สเต็ป
ฮะการตั้งเป้าหมายเทคนิคส่วนตัวที่คุณเล็กใช้เป็นประจำ
ค่ะก็จะมีเป้าหมายเป้าหมายระยะสั้นก่อน
ครับ
นะคะก็จะเป็นเป้าหมายระยะสั้นเป็นเป้าหมายรายวัน
อืม
รายวันแล้วก็มามองที่รายเดือนสมมติว่าเดือนนี้นะคะเราเราต้องการสร้างยอดกลุ่มทีมกลางโกสตาร์ถ้าสักแสนสองอย่างเงี้ยเรามองระยะสั้นก่อนเลยหนึ่งเดือนแสนสองเราหารการทำงานรายวันได้ว่าวันนี้เราจะไปทำงานให้ได้ยอดตรงนี้ประมาณสัก
ครับ ครับ
ห้าพัน พี วี อันนี้คือเป้าหมายระยะสั้นของเรา
ครับ
ค่ะถ้าเป้าหมายระยะกลางคือถ้าเราจะมองยาวเลยสักหนึ่งปีหรือสองปีสามารถมีรายได้เดือนละสัก สองแสนหรือสามแสนมันก็ยาวไปใช่ไหมคะ
ครับ
มันดูมันจะท้อแท้ห่างไกลเกินไปแต่ถ้าเรามองเป็น step ระยะสั้นระยะกลางระยะกลางอาจจะเอ่อเป็นพาราไดซ์ในระยะระยะเวลาสักสองปีก็ไม่นานเกินไป
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเป้าหมายระยะสั้นก็คือการทำงานระหว่างเดือน
ระหว่างเดือน
อ่าว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเรามองตัวเลขแสนสองสมมุติเราจะต้องทำอะไรบ้างในสามสิบวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือวิธีการแต่ถ้าในระยะยาวก็คือเราอยากจะขึ้นตำแหน่งอะไร
ใช่ ค่ะ
อยากจะขึ้นตอนปีพศอะไรอะไรอย่างนี้นี่คือสิ่งที่คิดไว้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของวิธีการทำงานไม่ว่าจะเป็นการสร้างทีมก็ดีหรือการพยายามจะรักษาระดับของแรงบันดาลใจไม่ให้ตกหล่นเนี่ยเราฟังจากเธอกันไปแล้วแต่เดี๋ยวช่วงหน้ายังคงมีเรื่องดีๆที่อยากจะชวนคุณเล็กมาคุยให้ท่านผู้ชมฟังอีกจะเป็นอะไรติดตามกันต่อนะครับ
ใช่ ค่ะ ความสวยงามใน Giffarine ก็ คือที่ประทับใจคือมันแตกต่างคือในเรื่องของการเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
ค่ะที่ เมื่อตอนทำฟาร์มกุ้งเนี่ยเราได้ประจักษ์แล้วค่ะคือซึ้งเลยว่าเจ้าของกิจการที่เสี่ยงแล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะค่ะคือมองไปทางไหนมันหมดหวังสิ้นหวังไปหมดเพราะว่าคำว่าเงินทุนตัวเดียว